วันนี้แกงปลาดีกว่า ขอเลือกเป็นปลาทับทิมแล้วกัน เพราะเนื้อเขาอร่อย ซื้อจากโลตัสใกล้บ้านสะดวกสุดแล้วผักหลังบ้านแม่กำลังงาม
เห็น เขียวชอุ่ม
เพราะเขาได้ฝน
งาม
ทุกใบ ก็เก็บสิจ้ารออะไรเราก็เลยคิดถึงเมนูนี้เลย
นำไปใส่
แกงก็ต้องหลายใบกันนิดนึง
ก็เด็ดไปจนกว่าจะพอใครูไม่รู้จักบ้าง
ใบชะพล กินได้หอมอร่อยเข้ากับแกงเผ็ดได้ดี
ล้างให้สะอาดเพราะว่าเป็นต้นพืชที่เขาอยู่ติดดินเรียบดินไม่สูงอธิบายให้มันเข้าใจชัดเจนไปเลย
แหมได้น้ำแล้วก็สดชื่นจริงๆ
ไม่รู้ทุกคนรู้สึกเหมือนเราไหม
ว่าเวลาจะล้างอะไรให้สะอาดต้องใส่เกลือเรามีความเชื่ออย่างนั้นนะ
เกลือล้างทุกอย่าง
หมายถึงล้างผักล้างปลา
หรือเนื้อสัตว์อะไรประมาณนี้
และแล้วใบชะพลูก็แปลงรูปจ้ะ
หั่นฝอยนะจ๊ะ
ไปเราไปเริ่มต้นแกงน้ำที่ใช้ทำกับข้าวใช้น้ำสะอาดนะจ๊ะ
กัน หมายถึงน้ำที่เราไว้กินนะจ๊ะ
ละลายพริกแกงแกงสำเร็จรูปมาแล้ว
พริก ใช้เป็นพริกแกงเผ็ด
ตั้งไฟให้เดือดปิดฝาไว้นะจ๊ะสักพักแป๊บเดียวเดือดแล้วเราก็นำปลาลงไปได้เลยที่เข้ากับใบชะพลูได้ดี
สำหรับแกง นอกจากแกงปลาแล้ว
ก็จะมีหอยด้วยนะ
แต่ถ้าแกงกับหอยก็ต้องเป็นแกงกะทิด้วยนะ
ก็ดูแลปลาให้เนื้อปลาสุก
น้ำพริกแกงขลุกขลิกเข้มข้นเติมน้ำลงไปนะจ๊ะทุกคน
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
วันนี้ที่เลือกแกงเพราะว่าคนเขาชอบแกงปลาจ้ะหลักๆก็ทำกับข้าวให้คนเขากินนั่นแหละ
ปลา ถ้าเป็นวันหยุด
วันธรรมดาส่วนใหญ่ก็จะซื้อจ้า
เนื้อปลาเริ่มสุกแล้ว
เราก็มาปรุงรสกันขาดไม่ได้คือน้ำปลา
แต่น้อยนะ
ไม่ต้องเยอะเพราะว่าพริกแกงเขาก็น่าจะมีความเค็มอยู่บ้างแล้ว
บ้านใครเป็นบ้างเราขาดหวานไม่ได้นะ
หมายถึงหนึ่งในเครื่องปรุงก็ต้องมีน้ำตาลทราย
เพื่อรสชาติอันกลมกล่อม
แล้วก็รสดีก็ขาดไม่ได้เช่นกัน
ผักในวันนี้นอกจากใบชะพูแล้วก็จะขอเป็นถั่วฝักยาวหั่นซอยด้วยนะจ๊ะ
เพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นใบชะพูอย่างเดียวมันดูเหงาหง่อยไปนะ
อีกอย่างหนึ่งที่เข้ากันได้ดี
แล้วก็ควรจะใส่ลงไปด้วย
ใบมะกรูดหั่นฝอยนั่นเอง
แต่วันนี้ไม่ได้มา
ใบมะกรูดก็จะเพิ่มความหอมให้แกงน่ากินยิ่งขึ้น
แต่ถ้าไม่มีหรือไม่ได้ใส่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ
ไปกินข้าวกัน